โมงวะ
ไม่รู้มันบอกว่าไปแต่มันไม่ได้บอกว่าไปกี่โมง
เขาจะกูด เมื่อเช้าแปรงฟันเลือดออกนะ แปรงมันบางแล้วว่าฟันเหรอ
ใจอยู่ที่เบสเหรอ่ะ
ครับใช่ครับ
เออยังไม่รดน้ำไม่นานปลูกมะกอกไว้สามต้นเนี่ยนะ อืม รถมันถอยมาอย่างนี้ไอ้บอกมองไม่เห็น เนี่ยพอมันออกมาพ้นคุ้งมันก็ไอ้นี่เลย อยู่กับข้าวเย็นเหลือน้ำเช้าว่าหุงแค่ ความที่สุด กลับแล้วกลับวันอาทิตย์เหรอ ใช่ไหม
อะไรนะครับ
มันแปลอะเขาก็จะกดอ่ะ
ไปจันทบุรี เขาไปจันทบุรีไปเอารถ
กลับ กลับเลยเปล่าวะ
เพลงนี้แล้วคุณผู้ฟังขอกันบ่อยมากนะ
ก็ค้างอยู่แล้วจันทบุรีไกล
เหรอ
ครับ
เออ บ้า
อ้าวไม่ใช่ก็สงสัยที่แบบ
ค้าง
พี่โชยเขาไปแล้วเขาค้างกันเหรอ
ค้างเท่านั้นแหละ
พี่โชยเคยค้างเหรอวะไปเที่ยว
เขาขึ้นตีสี่ตีห้า
ไม่ที่สงสัย
เขาอัดไปแล้วเขาขึ้นเลยก็ได้เขาไม่ค้างค้างคือไปกลางคืนนะ
มีพี่วีรลักษณ์นะฮะบอกว่าคนนอนนาขอเพลงจุ
นอนในรถเลยไง
มัดจำของสายันสัญญาด้วยนะครับ
เขาขึ้นตีสี่ตีห้านู่น
แชร์ให้แล้วรอยายครับ
เพราะว่าสงสัยว่า
ใช่
พี่โชย
ขอบคุณมาก
เขาเป็นรอบ
เคยไปค้าง
เลยนะ
ขึ้นตีหนึ่งตีสองมั้ง
ไหน ที่เขาพายาย
จะมา
เขา
ไปอ่ะ
นินทาอะไรถึงขั้นกับจุมัดจำกันก่อนเลยเหรอ
ขึ้นตั้งหลายชั่วโมง เนี่ยเขาไปแบบดึกๆนี่แหละ ไอ้ไปเย็นก็ไปถึงดึกๆไงแล้วก็ขึ้นเลย
โอ้ยเนาะอ้าวหนึ่งสายมาแล้วเรียบร้อย ทักทายกันหน่อยครับสวัสดีครับ
โอ้จันทบุรีเดินทาง5 ชั่วโมงในรถนี่แหละหลับในรถกันแหละ
ครับผม
มีคนขับนี่แหละอึดหน่อย
พี่ บุญรอด
ถ้ามีคนขับเปลี่ยนก็พอไหว
อยู่สุราษฎร์เนาะ อยู่สุราษฎร์อยู่อำเภอไรครับ
น้องๆไปภูกระดึงเลยอ่ะ ความไกล
อยู่กาญจนดิษฐ์นะ จะหลับหรือยัง
เขาจะปิดแล้วเนี่ยเดือนกุมภาเนี่ย
ใกล้แล้วนะ
เอาให้ขึ้นแค่2 เดือนเนี่ย
ถ้าได้ฟังเพลงนี้หลับเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ <laughs> งั้นไม่เปิดตอน4 ทุ่มเอาไหม ไม่ไหวค่ะ เอาไม่ไหวนะ สุขภาพไม่ค่อยดีแล้วเนาะ
คนแก่ดีกว่าเนี่ย
ที่จริงไม่ว่าภูกระดึงอ่ะไอ้ตรง
ไหนเมื่อตอนเย็นทำอะไรกิน
ผาเขาเรียกผาอะไรนะเบสที่เราขึ้นไปถึงครั้งแรกเลยอ่ะ ไอ้อะไรเขาเรียกลานอะไรนะตรงนั้นอ่ะ
ปิ้งปลาทูนะ
ซ้ำแหกเหรอ
นั่นออกมา 5 โมงเย็นนะภูกระดึงนั่นนะ
ไม่ใช่ ลานที่ขึ้นไปข้างบน
ชูชีปลาทู
ถึงเที่ยงคืน
เลยอ่ะ
ทำเองเหรอ
ตีหนึ่ง
หลังแปร
ที่แบบ
กลับบ้าน
เออหลังแปอะ
โอ้เก่งจังเลย
ไม่ว่าตรงนั้นเขาน่าจะมีจักรยานมาจอดให้เช่านะ
ใส่ปลาทูกี่ตัวล่ะ
เพราะว่าบางคนขึ้นไปถึงแล้วแบบไม่ไหวได้ปั่นไปไงใช่ป่ะเฮ้ยแต่มันก็ปั่น
สองตัวเอง น่าจะใส่เยอะๆหน่อย
แต่ก็ปั่นยาก
ยากนะ
จะได้แบ่งเพื่อนบ้าน
ครับเพราะว่า
มันเป็น
ด้วย
มันเป็นดินทราย
ทรายใช่ปั่นมันก็หนืดอยู่อ่ะ
อ๋อทานคนเดียวหมดไหมปลาทูสองตัวหมดไหม หมดเลยเหรอ
พอขึ้นไปถึงอะข้างบนนะอร่อยทุกอย่าง
เก่งนะ
เออ
เอานะเอาวันนี้อยากฟังเพลงอะไร
ไม่แต่ถ้าไปมันก็ต้องแบบ
ในดวงใจเนาะขอหยิบเวอร์ชันของสุนารีเนาะ
ทำใจแล้วเรื่องราคาของอ่ะใช่ป่ะ
ได้เลยอยาก
อย่าไป
อืมอยู่แล้ว
จะมอบให้
คือ
เพราะว่า
กับใครไหมครับ
ต้องไม่ไปซีเรียสอ่ะก็คือต้องไม่ไปซีเรียสเลยจริงๆคือเราต้องทำใจว่าเออเราไปกินก็ต้องประมาณนี้นะอย่างนี้นะเออแบบ
ครับทุกคนที่ฟังอยู่เนาะ
แหมเขาแบกขึ้นไปอะ
เออมื้อนึงอะไรก็ว่ากินไปแล้วเอาของเราไป
แล้วนอนตอนประมาณสัก 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเนี่ยไปตื่นเอาสักกี่โมง
เออแจมมื้ออื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะถ้าจะพกอะไรแห้งๆ
จ้างลูกคงลูกหาบ
เออ
อ๋อหลับแล้วเหรอ
ร้านประจำกูเลิกนี่
หลับไปแล้วเหรอ
หากินลำบากเลย
อ๋อพอณเดชน์มาปุ๊บตื่นเลย
แกคงนั้น
อ๋อ
แม่จะทำลาบหลายรอบแล้วนะเนี่ยเบลวกไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะ
แล้วถ้าเป็นปีก่อนน่ะถ้ามาตี 2 ตื่นตี 2ไหม
ว่า
เหลือคลุกอย่างเดียวเลยนะเนี่ย วันนี้ก็เข้ามาเช้าจะ
เออเบสซื้อวันนี้รถกับข้าวเบสซื้อเองเลยนะ
ได้ขอบคุณมากครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เออแม่ก็ อ้าวกูลืมไม่ได้จดให้มันอีกแล้วเออมันจะซื้ออันเดิมปะวะที่ไม่ได้ของอะไร
ครับสวัสดีครับ
ใช่ซื้ออันเดิมที่ไม่ได้ของ
อย่างเงี้ยเออก็ยังคิดอยู่ในใจแล้วก็
ป้าบุญรอดนะครับจาก
ดายริมก็มองเห็นนะมองเห็นถ้ารถแม่ค้ามาก็มองเห็นเพราะประกาศในหมู่บ้านเดี๋ยวใกล้ๆก็เวลาเราจะค่อย
กาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีนะฮะ หนึ่งในดวงใจนะฮะขอหยิบเวอร์ชันสุนารีแล้วกันเนาะคุณผู้ฟัง
ค่อยหันไปดูตอนหลังเพราะมันร้อนไม่ไหวว่ะ
สายชีวิวใจต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ
พักแล้วช่างมันเถอะ
เบสซื้อนี่มาให้แม่ทำให้พ่อกินด้วย
แลคตาซอยผสมงาดำ
ถ้ามาแล้วมันไม่ซื้อไม่ได้
เข้ม
เขาเรียกว่าดอกอะไรวะ
ก็ปล่อยมัน
ฟังชัดเปรี้ยนิด
ไส้กรอก
ไม่ใช่ดอกอะไรวะก้านยาวๆที่มันต้องผัดกับ
นึงนะฮะ มีทั้งดำทั้งเข้มเลย
ดอกก้านหอม
ตับอ่ะ
จัดให้ครับคุณผู้ฟังอย่าลืมเพิ่มเติมเพลงกันมาด้วยนะครับ
ก้านหอมดอกกุ้ยช่าย ก้านไม้กวาดเขาเรียกกันหลายสารพัด
เออที่มันเหมือนที่ปลายปลายมันเหมือนดอกบัวเล็กๆอ่ะ
ก้านดอกเล็กๆเออเล็กๆใช่ไหมก้านเล็ก
เออแล้วก็ซื้อตับมา เพื่อแม่ผัดให้พ่อกิน
ๆตับว่าแม่ลวกคาไว้เมื่อวานเนี้ยเออไม่แม่ลวกแม่จะทำลาบ
เอาเหรอไปซื้อตับมาเพิ่ม อ๋อโอเค
แม่จะใส่กับลาบเอออยากกิน
เออกูไม่แน่ใจมีตับในตู้วะ
นั่นแหละทำเมื่อวานนั่นแหละ เขาอยากกินอยากกินแบบอยากกินอารมณ์อยากกินลาบเออก็ดีพรุ่งนี้ไม่อยู่ก็ทำพรุ่งนี้นะ ไม่คือจะทำแต่ว่ามันไม่ทันยายเข้าใจป่ะ
อืม
เข้ามาไม่ทันยายเราก็เลย ไม่มันก็เลยไม่ทำคือทำแล้วยายไม่ได้กินก็ไม่อยากทำอะไรเงี้ยเพราะว่ายายเขาก็ชอบกินไง ไอ้ทำเช้ามันก็แหมบรรยากาศเช้ากินลาบใช่ป่ะ
อืม
มันก็ไม่เข้าท่ามันต้องเย็นเออเพราะว่าไม่กินข้าวกันอะไรเงี้ยก็ได้กินลาบได้ไง เออ อยากกินจะทำ ไม่กินอันนี้มั่งอยากกินพวกแบบก๋วยเตี๋ยวไอ้นี่มั่งน้ำตกอะไรไอ้เนี่ยแบบ อืมอ๋อเจ้านี้เอาเนี่ย น้ำเต้าหู้ชาเขียวน้ำเต้าหู้ชา แบบชาน้ำเต้าหู้แบบบัญชา
มีน้ำเต้าหู้ด้วยเหรอ
เออมีแบบผสมชาชาเขียวอะไรเงี้ยโซดามันกินไปแบบมันเลี่ยนไอ้ผสมอะไรวะน้ำเต้าหู้ชาเขียวอะไรอะ กินแล้วบอกมันเลี่ยน เออขนมหวานเขายังเหลือนี่หว่าซื้อลอดช่องไปฝากยายอ่ะ เขาจะออกได้ไหมอะ
ไม่ลงไปก่อนเดี๋ยวไปจอดฝั่งนู้น
อ๋อ
ครับพ่อเอาอะไรครับเบนสั่งให้
อ่ะ
ผัดไทยเหรอ
มีตังเหรียญไหมอะ
ผัดไทยเส้นเล็กผัดไทย
เส้นเล็กเส้นเล็กผัดไทยพิเศษธรรมดาครับ
แม่ก็เสร็จ แม่ก็ผัดไทย
ครับพ่อ
นะ
เส้นธรรมดาหรือพิเศษ
เอาพิเศษเลยเพราะกินอย่างเดียวคนนี้
มีตังสดไหมอะมีตังสดไหม
สายชิล ฮีลใจ
สนับสนุนโดย แลคตาซอยงาดำ เข้ม มีโปรตีน เซซามีน วิตามิน แร่ธาตุ15 ชนิด ประโยชน์ทุกคำ หอมงาดำ อร่อยมาก
เฮ ฮา ฮา เฮเฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตามคันนา